โอ้โหโอ้โหจับแน่นๆนะ ควบแล้วนะ โอ้โห
ครบแล้วครบแล้ว
ควบเลยน่ะ ควบเลยน่ะ อยู่เปล่า จับดีๆนะ จะตกบอกนะลูก อยู่ไหม เออ
สวัสดีครับ วันนี้เรากันก็มาอยู่กันที่ Dutch Farm นะครับ เชียงใหม่นะครับ ก็อยู่บริเวณแถวๆแม่ออนนะ ตรงนี้มันก็จะมีฟาร์มม้านะครับ มีสเต็กเฮาส์มีร้านกาแฟนะครับ วันนี้จะพาออสตินมาขี่ม้า จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลย ตามมาครับผมตามมาเลย ออสตินไหนไหนพาเพื่อนๆไปดู pony เร็วๆนี่มาดูครับมาดูกันมาดูกัน
นี่ เขาเชื่องนะที่เนี่ย
นี่ pony นะครับ นี่เขาจะกินนะดิเขาหิว อ๋อ ไก่
ตัวนิ่มเหรอคะ
อ๋อ
นี่เขาจะปล่อยไว้อย่างนี้เลยนะ เต็มเลยนู่น
ทีนี้เจ๊อย่าเดินข้างหลังเขานะอย่าเดินข้างหลังเขานะครับ
ไปดูฝูงนู้นดีกว่า
มาดูตรงนี้เลยมาดูเลยที่นี่ คือเขาก็จะปล่อยอยู่ในฟาร์มนะครับ แล้วก็ตรงเนี้ยเป็นสถานที่ที่เราสามารถเดินได้ มาเลยเดี๋ยวเจ๊พาเพื่อนดูกัน พาเพื่อนไปดูกัน
โอ้ นี
สำหรับค่าเข้าผู้ใหญ่100ใช่ไหมคุณแม่
่ ใช่ค่ะ
แล้วก็ของเด็กๆเนี่ยของเด็กๆ 50 บาท
เดี๋ยวตั๋ว ให้ดู แล้วก็จะมีขี่ม้า มีขี่ม้าโพนี่ได้
นี่ขี่ม้าก็100 ใช่ไหม
10 นาที
นะครับนี่นะผู้ใหญ่100นะครับ
โอ้ยดูตัวนี้ดิ ชอบมากเลยอ่ะ เดี๋ยวนี่แม่เอามาให้ดู เห็นไหม อย่าไปข้างหลังเขานะลูก ต้องอยู่ข้างหน้าเขา เดี๋ยวเขาดีด เห็นไหมเห็นไหมหลบเขาเร็วมาแล้ว
มาแล้วมา
<laughs> ตัวดำมาแล้ว เขาหิว
เขาก็จะเดินรอบๆ
บางตัวเขาก็ดื้อนะ นี่นี่นี่ดูตัวนี้
ขอจับหน่อย
อ่ะเอาสิลูบหัวเขาระวังตกร่องนะลูก เขา
คือที่นี่เขาบอกว่าเขามีม้าแคระเยอะที่สุดนะ
นี่ ใช่เขาขายด้วย
ขายด้วย ขายด้วยนะครับ
ใช่เขาขาย อุ้ย
อุ้ย
<laughs> แม่ยังตกใจเลย เขาจะกินอาหารแน่เลยอ่ะ เนี่ยเขามาลุมใหญ่เลย
เขาหิวเขาหิวเขาหิว
นี
ให่ญ่เป้าเลย
โอ้
เฮ้ยเดี๋ยวเขากัดกัน
ยโอ้ยโอ้ย นี่ดูดิ ป๊าป๊าเขาให้จูงได้ด้วยนะ
อะ
เขาให้เราจูงได้ด้วย
อ๋อจูงเหรอครับ
ใช่จูงเดิน แต่ว่าเราต้องแจ้งเจ้าหน้าที่
มีค่าใช้จ่ายไหมจูงอ่ะ
ก็คิดในนี้แล้วที่ว่าขี่ม้าโพนี่
อ๋อโอเค
ถ้าเกิดว่าแบบไม่สะดวกจะขี่ก็จูงได้หรือว่าเสียตั๋ว1คนใช่ไหม
อ๋อ
เขาแจ้งเมื่อกี้ เราสามารถจูงได้1ตัวขี่ได้1ตัวได้เหมือนกัน
อ๋อโอเค
แต่ให้แจ้งเจ้าหน้าที่ตรงนู้นเดี๋ยวเราพาไปดู
ลองดูก่อนนะครับไปเราเดินดูรอบๆกันดีกว่า
แต่นี่พามาดู นี่ นี่เห็นไหม เยอะมากเลย
เราไปขี่ม้ากันก่อนไหมถ้างั้น
เอาเดี๋ยวเขาปิด
เดี๋ยวเขาปิดเหรอออสตินอยากไปไหนคะ
ฮะ ขี่ม้าหรือให้อาหารปลาก่อน
ให้อาหารปลาก่อนไหมจะได้หมดจะได้ไม่ต้องถือเนาะ
ไปให้อาหารปลาก่อนเอ้ย
พาเพื่อนๆไปให้อาหารปลาก่อนดีกว่า <laughs> ดูดิตัวเท่าออสตินเลยอ่ะเห็นไหม
ไปเดี๋ยวเราไปให้อาหารปลาก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปขี่ม้าโอเคไหม
โอเค โอ้
ไปแล้ว คือในฟาร์มใช่ไหมเขาก็จะมีจริงๆเขาก็จะมีบ่อปลาเล็กๆอย่างเงี้ย
เนี่ยรอบฟาร์มเลย
แล้วก็จะมีห่านเขาจะมีห่านอยู่โซนนู้น
ใช่
นะครับแล้วก็จะมีแกะด้วยมั้ย จำไม่ผิด
มีแกะค่ะเพราะแม่ซื้ออาหารแกะมาด้วย
แกะด้วย โอเคเดี๋ยวเราลองเดินดูรอบๆนะครับผมนี่เจ๊วิ่งไปนู่นแล้ว
ลมลื่นเจเจชอบมามากที่นี่
ห่านมาแล้ว ห่านมาแล้ว ใช่ตรงนี้ไปให้อาหารปลาลูก
<laughs> นี่ใกล้ๆเลย เดี๋ยวไม่กลัวคนเลย
มาแล้วมาแล้ว คือเขาก็จะแย่งปลากินอาหารนี่แหละ
ไม่กลัวคนเลยเห็นไหม
มาเรียกมาเลย
<laughs> พี่ซี่ตื่นเต้น
พี่ซี่อ่ะเปิดฝาเปิดฝา
อ่ะนั่งนั่งนั่งเลย
อ่ะเปิดฝาค่อยๆให้ค่อยๆให้นี่ลูกเทอย่างนี้ค่อยๆค่อยๆลูก้
โอ ดูดิ
เจ๊มาให้ฝั่งนี้
ดูสิ <laughs> ห่านมากิน ห่านมากินด้วยดู
อ่าฮะ
โอ้โหมาเต็มเลย
นู่นไงแกะมาแล้วนู่นคุณแม่แกะมาแล้วนู่น
โอ้ยโน่น
โอ้แกะมาทั้งฝูงเลย
โอ้เรียก อ่ะเดี๋ยวให้อาหารปลาก่อนเดี๋ยวให้อาหารปลาก่อน
พี่ซี่
เดี๋ยวนี้
พี่ซี่เคาะหน่อยลูกเคาะหน่อย
อ๋อ
เคาะ
ก็ <laughs> เออ อ่ะพี่ซี่เขาเขย่าอ่ะลูกเขย่า เขย่าหน่อยค่ะเออให้เลย ให้เขย่าแม่เขย่าให้อ่ะเขย่า ห่านกินหมด
แม่แล้วอาหารแกะอะไรอ่ะ
นี่ไงอาหารแกะเป็นเม็ดอันนี้ค่ะนี่อาหารแกะ20 บาท
โอเคแล้วจะให้เขายังไงอ่ะ
โอ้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 กินใหญ่เลยกินใหญ่เลย กินใหญ่เลยนู่นแกะมาเป็นฝูงเลย <laughs>
เอาตีนป้อนทางนี้เอาตีนฝั่งนี้ด้วยลูกเอาตีนให้ปลาลูกไม่ใช่ให้ห่านนะ
ห่านกินอย่างเดียวเลยเนี่ย
คุณแม่
ออซี่มาดูห่านแล้วลูกฮะ
ป๊าป๊าจะให้ยังไงอ่ะ
เดี๋ยวดูป๊าป๊าสิ
เนี่ยป๊าป๊าจะให้ยังไงอ่ะ
เปิดฝาโรยเดี๋ยวดูพี่แกะใกล้ๆ
โอ้ย
โอ้โอ้ดูดิ <laughs> รู้
อ๋ออย่างนี้เลยเหรอ รู้โอ้โห โอ้คนตัวนี้ไม่แบ่งเลยอ่ะตัวนี้มั้ง
ออซี่มาดูแกะแล้วลูกออสตินมาดูแกะแล้ว
แล้วให้เบบีไม่ได้เลยอ่ะ
ดูดิ
พี่ซี่มาแล้ว
แกะย่างกันกินโตสิโตมาก
อืม ไม่ถอยไปข้างหลัง
โอ้ใกล้เลยอ่ะใกล้เลย
พี่ซี่มาเร็ว
ดูดิ
ไม่เอา
เอาซีนไปให้กับป๊าป๊าเร็วดูดิ โอ้โห
อัน นี้คงต้องให้ผู้ใหญ่ให้นะครับเพราะเป็นอาหารเม็ดพี่ซี่มาเร็ว
รุนแรงรุนแรงพี่แกะหิวแบบรุนแรง
พี่ซี่มาเร็ว โอ้โหโอ้โหดูดิดูดิ พี่ซี่มาเร็ว
เยอะมาก
ซี่มาเร็ว
นู่นเขารู้นะเนี่ยตอนแรกเราก็งงว่าต้องไปให้ตรงไหน
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ไหนได้มาตรงนี้
โอ้โห
พี่ซี่ให้เลย พี่ซี่ให้อะไรคะ
พี่ไหม พี่ให้ไหม ให้แก่ไหมให้แก่ไหม โอ้ หมดแล้วหมดแล้วอ่ะ
หมดแล้วหมดแล้ว
ให้สองข้างเลย
นี่แม่มีอีกขวด
จ้า อ้าวคุณแม่มีเก็บไว้
โพนี่ตามมาละโพนี่
ฝามาให้ป๊าเสร็จแล้วเราก็ ปึ๊บเจเจซี่ไปแบ่งเจซี่ไปให้กับเจเจไปลูกปะ ฮะ สี
นี่นะคะมันก็จะเป็นแบบ แม่น้ำล้อมรอบเนาะบรรยากาศดีอยู่ตรงนู้นที่นอนแกะ
ที่นี่เขามีสนามฟุตบอลด้วยมีสนามฟุตบอลมีคาเฟ่ใช่อยู่ตรงฝั่งทางนู้น
แต่ ใช่ ร้านกาแฟ ใช่
แล้วก็มีพวกสเต็กเฮาส์อะไรอย่างเงี้ยนะครับแถวๆนี้แล้วมีเรียนขี่ม้าด้วยตรงนี้มีเรียนขี่ม้าด้วยนะครับแต่ว่าต้องเป็นเด็กโตหน่อย
มาบอกว่าแบนแล้วนะ
แบ
<laughs> เขาบอกว่าอะไรนะ เขาเรียกเหรอลูก เอาสิให้ตรงนี้หน่อยเพื่อนๆจะได้เห็นให้ตรงนี้นี่
ให้ตรงนี้ดูให้ตรงนี้ให้ตรงนี้
ให้เพื่อนๆดูโอ้โหโอ้โห เอาแบ่งน้องแบ่งน้องหน่อย
เจ๊ให้น้องมั่งให้น้องมั่ง
แบ่งน้องหน่อยค่ะ
น้องมั่งแบ่งน้องหน่อย
เยอะนะ
ให้น้องหมดเลยให้น้องหมดเลยที่เหลือนะให้น้องนะเพราะหนูให้เยอะละ
เท อ้าวพี่ซี่ให้ไหน
พี่ซี่ให้ตรงไหนคะ
เจ๊จะดูห่านนี่สิ โห
ระวังเขาจิกนะคะ
แม่
เนี่ยเจ๊ดูเท้าเขาสิทำไมเขาถึงอยู่ในน้ำได้เห็นปะเจ๊มาดูเท้าเขาเนี่ย
นี่ดู
เท้าเขาจะแบบแบนๆมันจะแบบมีพังผืดตรงเนี้ยเห็นไหม โอ้ ไปดูดิเห็นไหมเห็นเท้าเขาไหมเจ๊เห็นเท้า
เนี่ยเขาคิดว่าแม่จะให้อาหารเขาเนี่ยเขาดูอยู่
เยอะ
สวยเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้โอ้ วันนี้ถือว่าโชคดีเพราะว่าปกติ
โพนี่มาใกล้เลย
เขาจะไม่มาพร้อมกันทั้งห่านแล้วก็แกะเพราะบางที
น่าจะหิวไหมวันนี้
น่าจะใกล้เวลาอาหารเขาไงเรามา4 โมง
ใช่ น่าจะหิว
เขาจะขอมาขี่ม้า
โอเค
ไปขี่ม้ากันตามไปเลย โอเคครับตอนนี้เราก็จะพาเจเจมาขี่ม้านะครับสำหรับเด็กเนี่ย100นะสำหรับผู้ใหญ่ 300นะครับตรงนี้นะ
นี่ ผู้ใหญ่จะเป็นม้าตัวใหญ่
ม้าตัวใหญ่ใช่ดูแต่เขาตรงในคอก
ขี่ในคอกนี้หรือว่าข้างนอก
โอเค
นี่แล้วก็มี
คอกด้านหลังนะครับโอเคเดี๋ยวพี่ๆเขาเตรียมแล้วเดี๋ยวให้น้องตินไปขี่ม้าไปดูกันเลย
อาหาร รอตื่นเต้นไหมคะลูกนี่ ไม่กลัวเลยเหรอ
ไม่กลัว
มันน่ารักไหม
กลัวไหม
น่ารัก
น่ารักเหรอคะลูก
อ๋อน่ารักเหรอรอดูสิ ว่าโพนี่ออสตินจะได้สีอะไร ออสตินว่าตัวไหน
น่าจะเป็นสีนู้น
สีไหนอะลูก อ๋อตัวนู้นเหรอโอ้ตัวไกลๆนู่นน่ะนะ
แบบตัวนู้น
เนี่ยคุณแม่
ตัวนู้น
คือจริงๆเขามีราคาขายอยู่นะ
ใช่
เขาจะมีราคาขายอยู่ว่า
เขาเพาะอยู่
ใช่
เนี่ย ตัวหนึ่งเท่าไหร่เท่าไหร่ มีขายอยู่ค่ะเขาจะแปะไว้รอบๆนี่ สีขาวแล้วลูกโอ้ ได้สีขาวมาแล้วมาแล้ว
โอ้ อาจารย์ได้ขี่สีขาวด้วยวันเนี้ย
ชอบเหรอลูกสีขาวเหรอคะ อันนี้ก็จะเป็นวงปกตินะที่ไว้สอนขี่ม้าเนี่ย
ใช่สอนเด็
วน
กวนนะครับ
เวลาใครเรียนขี่ม้าม้าตัวใหญ่เขาจะมาวนตรงนี้ เนี่ยค่ะ อันนี้รอระหว่างรอ
นี่แม่โอ้วิ่งไปนู่นแล้ว
มาแล้วสีขาวออสตินหลบมาตรงนี้ค่ะรอให้พี่ใส่ก่อนใส่อานม้าก่อน นี่เขาก็จะจูงมา
ไปที่ขี่ไหม ขี่ไหม นี่นะขี่ขี่กับเจ๊
ตรงนี้
ที่สองคนนะ
เดี๋ยวดูก่อนว่าน้องจะกล้าขี่หรือเปล่า
ที่ไม่กล้าหรอก
พี่กล้าเปล่าอ่ะ
ออสตินยืนใกล้ๆพี่เขาหน่อย
ดูซิไปดูซิ
ดูสิ
เห็นไหมพี่เขาใส่อานเห็นปะ
เนี่ยตัว สูงเท่าออสตินเลยอ่ะ พี่เขาใส่อานก่อน รอก่อนนะคะ
มันขันอ่ะ
ใกล้เสร็จแล้ว
ขี่ไหม ขี่เหรอพี่จะขี่เหรอแม่
พี่ม้าคงบอกว่ากำลังกินเลยอ่ะ
พี่จะขี่เหรออ่ะเดี๋ยวลองดูก่อนดิพี่กล้าขี่จริงเปล่า ขี่จริงป่ะ
ไม่จริง
ไม่จริงเหรอ
อ่ะเดี๋ยวลองพี่ชี่ลองนั่งก่อนจะกล้าหรือเปล่า ขี่ไหม
ตัวนี้ใจดีไหมคะดุไหมอ๋อใจดี พี่เขาใจดีนะตัวเนี้ย
เดี๋ยวลอง นั่งอ่ะพี่ชี่ไม่กล้านั่งเหรอ
อืม
ชัวร์ป่ะ พี่เขาพาเดินนะ อะไร
<laughs>
กล้านั่งแล้วเปล่าอ่ะ กล้านั่งเปล่า
เอาไงเอาไง
เอาเปล่าเดี๋ยวป๊าป๊าจะให้พี่เขาเตรียมอีกตัวหนึ่ง
โอ้โอ้โอ้ลองพาเดินหน่อยเดียว
ไปป่ะไปป่ะ กล้าไหมลองพาเดินได้ไหมครับ
หน่อยเดียวค่ะเพราะคนโตจะขี่ เหรอ
เฮ้ยกล้าขี่อ่ะเอาแม่เดี๋ยวเตรียมให้งั้นเตรียมอีกตัวได้ไหมได้เป็นสองตัวเลยถ้างั้น
อ่ะเดี๋ยวเอาอีกตัวหนึ่ง โอเค
เป็นสองตัว
สองตัว ขึ้นเลยออสติน
เจเจ๊ เจ๊ป๊าป๊าอุ้มขึ้นเดี๋ยว สไลด์ไม่เล่นลูกสไลด์ไม่เล่น
อึ๊บ นี
ไปแล้วเจเจ๊ขาอยู่ตรงนี้ลูกขาตรงนี้นะคะ
่ เหยียบเข้าไว้
เหยียบเข้าแล้ว นี่ดู
จะตกบอกนะ โอเคไหมจะตกบอกนะคะ
จับแน่นๆนะคะ
นี่ไปแล้ว นั่งถนัดไหมลูก ถนัดใช่ไหมคะชอบไหม
ชอบ
โอ้ชอบมากเลย กี่ครั้งก็ให้พามา น่ารัก อายุเขายืนไหมคะม้าตัวหนึ่งตัวเนี้ย
ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อ อันนี้โตเต็มวัยแล้วเนาะ อ๋อ โตเต็มวัยแล้ว
นี่น่าจะประมาณ7-8 ปีแล้ว
7-8 ปี ว้าว ก็จะมีเจ้าหน้าที่พาจูงนะคะ รอบๆฟาร์ม
เนี่ยจ้า
1 รอบ 10 นาที 100 บาท แต่ถ้าจะขี่ม้าตัวใหญ่ก็ได้นะคะ 300 ผู้ใหญ่ ม้าโพนี่นี่ให้เฉพาะเด็กใช่ไหมคะเขารับอ๋อ แต่ถ้าผู้ใหญ่นี่จะเป็นตัวใหญ่เนาะ
ใช่
อ๋อ
ม้าแคระไม่เกินน้ำหนักไม่เกิน20 กิโล
อ๋อ ไม่เกิน 20 กิโล นี่ เจอพี่ห่าน ระหว่างทาง สงสัยหิว น้ำหนักไม่เกิน 20 กิโล เจอเพื่อน เจอเพื่อน ตัวอื่นก็แวะกินหญ้าอยู่ เฮ้ย ตัวนี้น่ารัก มาละ มาละ ตามมาละ รอบๆเนี่ยค่ะ <laughs> ห่านเดินตาม ห่านเดินตาม น่าจะคิดว่าเรามาให้อาหาร ห่านร้องไล่เหรอ ลงน้ำแล้ว นี่บรรยากาศรอบๆ เดี๋ยวให้ดู ปึ๊บ ก็จะมีถนนวนๆๆๆๆๆแบบนี้ วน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  นี่ ตรงนี้ก็เป็นจุดถ่ายรูป มีกังหันอันใหญ่ ร้านกาแฟจะอยู่ข้างนอกนะคะ ตรงที่เป็นคาเฟ่ จะอยู่ตรงข้างนอก ปึ๊บ นี่บรรยากาศรอบๆ ประมาณนี้ โอ้เขาแวะกินหญ้าลูก
อันตัวนี้ชื่ออะไรครับ
เขาจะไม่ได้
อ๋อ
จะไม่ได้แต่ใจดี
มันจะมีชื่อใช่ไหม
นี่ ฝูงห่าน
ชอบไหมลูก
เขาขู่นะเนี่ย ไม่ทำอะไรซะหน่อย
อันนี้กี่ปีแล้วเนี่ยครับ
7-8 ปีแล้วค่ะ
โอ้7-8 ปี
โตเต็มวัยแล้วเนี่ย
เหรอ
โตเต็มวัย
โอ้
กินหญ้าอยู่
สนุกไหมเจเจ
ชอบรูปใหญ่เลย เรียนขี่ม้าไหมคะ อยากเรียนไหม
ต้องโตอีกหน่อยถึงจะเรียนได้
ขับเอ้ย ขี่ตัวใหญ่
ต้องขีดตัวใหญ่ใช่
โอ้โอ นี่ กลับไปตรงนู้น
ตอนเย็นไม่ร้อนเท่าไหร่
ไม่ร้อนค่ะ
ใช่ไม่ร้อนนี่เราเดินกลางแดดก็
เขาปิด6 โมงเย็นนู่นนะ
โอ้ คือที่เนี่ยดีอย่างคือเขามี ข้างหลังมีสนามฟุตบอลด้วยนะ
ใช
แล้วก็มาวิ่งออกกำลังกายที่นี่ได้ที่ฟาร์มได้โอเคเลยอ่ะแล้วมีอาหารมีกาแฟอะไรอย่างนี้นะครับ
่
หรือว่าใครที่ชอบปั่นจักรยานไปแม่ออนอย่างเงี้ย จอดรถที่นี่
เขาให้จอดรถเนาะ
ใช่เขาจอดรถที่นี่ก็ได้ นะครับถ้าเกิดว่ายังไงก็อุดหนุนเขาหน่อยแล้วก็สามารถปั่นจักรยานไปแม่ออนได้ปลอดภัยครับ
ใช่ค่ะ
ที่นี่ปลอดภัย ดีกว่าเราไปจอดไว้ที่อื่นเนาะ
ออตินชอบ <laughs> นั่งชิลมากเริ่มเอียงเอียงเก่งเก่ง
<laughs> เจ๊ขยับทางขวาหน่อยสิลูก ถูกต้องเลย
แม่เดินตามไม่ทันเลยอ่ะ ออตินขี่ม้าเร็วมากเลย เย้ โอ้โหโอ้โหจับแน่นๆนะควบแล้วนะ โอ้โห
ครบแล้วครบแล้ว
ควบเลยน่ะควบเลยน่ะอยู่เปล่า จับดีๆนะจะตกบอกนะลูก อยู่ไหม เออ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 
เจ๊ต้องเอาขาเสียบเข้าไปลูก
ใช่
ไม่งั้นลูกจะไม่มีที่ยึด ข้างขวาด้วยลูก เก่งมาก
โอเคเสร็จแล้วลูก
ตอนนี้เราก็ขี่ม้าเรียบร้อยใช่ไหมลูกสนุกไหมวันนี้ สนุกดูหน้าตาเหนื่อยเลยฮะ มาอีกไหมรอบหน้ามาอีกไหม มาอีกนะครับก็วันนี้ได้ฝึกขี่ม้าสั้นๆเนาะ10 นาทีใช่ไหมคุณแม่ประมาณนั้น
ใช่ค่ะ 10 นาที
ส่วนออซซี่ก็ยอมนั่งแป๊บเดียวไม่ยอมขี่โอเคสำหรับ
<laughs> ยังกลัวอยู่
คลิปนี้โอเคสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวหลังเราจะพาเที่ยวใหม่โอเคนะโอเคบ๊ายบายเพื่อนๆกันครับบ๊ายบายฝากกดไลค์กดแชร์กด
บ๊ายบาย
Subscribe ด้วยนะ